โตโร่โตโร่โตโร่วันเดอร์ เอา โตโร่แหลมที่สุดอะตอนเนี้ย แหลมที่สุดก็ลองเอาตัวที่แหลมที่สุดดูละกันละกันละกัน โอ้นั่นโตโร่นั่นน่ะนั่นโตโร่นั่นนั่นนั่น เฮ้ย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ตอดตอดเสียงนี้มาจากอนาคต หลายๆคนถามว่าพี่อ่าอีสองตัวเนี้ยอีสองตัวเนี้ยถ้า late game ไปมันจะสู้ fighter สู้แทงค์ฝั่งตรงข้ามได้ไหมถ้าแทงค์ฝั่งตรงข้าม fighter ฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ยเราจะทำยังไงในช่วง late game ดีโอเคไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาอีกแล้ว combo เจ้าเดิมเจ้าเก่า <laughs> Veera Natalya นั่นเองนะครับโอ้โหแล้วเราเจอแต่ละตัวดูฝั่งตรงข้ามดิครับดูดิครับดู นะโอ้ยลูเมียนะครับเอลซูหมดสิทธิ์ดักเลยกูนะครับโตโร่ด้วยวันเดอร์ <laughs> แฟดฟาร์มอีกต่างหาก skill อมตะเออคือแต่ละตัวเราแบบเราแบบแพ้หมดเลยอ่ะเออพูดง่ายๆคือแพ้หมดเลยโอเคเดี๋ยวผม อ่าเพื่อนผมคนนี้เขาอยากเล่นนะฮะมัน <laughs> ผมก็ถามอยู่ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าว่าเราเจอโอ้เราเจอตัวเปิด map ทั้งนั้นเลยนะฮะโอเค combo นี้มันมีมันมันจะมีทุยมันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรา ดักได้นะครับเราดักได้โอเคลุยไปกันฮะวันนี้ผมจะไม่ใส่เป็น rune tank มานะฮะผมจะใส่เป็น rune เวทมาแต่จะออกเอ่อออกเซตเดิมนะออกเซตเดิมแต่ใส่เป็น rune เวทนะครับเราดักก่อนเลยเฮ้ย โอ้โหเอลซู โอ้มันมันหยุดโอเคใส่คนนี้ก็ได้ ระวังระวังระวังไหนอุ้ยนาตาย่าคนนี้ผมแม่นนะครับบอกเลยว่าเขาก็มี TikTok นะฮะสามารถไปตาม TikTok เขาได้ตามชื่อนี่เลยนะครับ <laughs> ตามชื่อนี่เลยนะฮะโอเคนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ขาวีนา มา บัฟแดงต่อไม่ต้องเปิดใหม่ก็สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องได้สำหรับคนคนนี้ เออโอเคครับลุยครับลุยไม่มีคนรู้ด้วย เยี่ยมเดียว <laughs> เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวอะไรขนาดนี้ นะครับทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะคอยปล่อยหัวใจก็พอไม่ต้องทำอะไรโอ้ยเอลสูยิงเจ็บจังเลย มีคนมาไหมดักก่อนเอลสูยังไม่วางแถบตรงนี้นะฮะ นี่ไงคนมา <laughs> ตายเรียบร้อย ไป First Blood เป็น Hayate ไปนะครับแต่ตอนนี้ ตัด buff ได้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ตัด buff ตัด creep ไปลุยครับ ตัว combo นี้อยากจะบอกว่าหลายๆคนเอ้ยเดี๋ยว โตโร่อยู่อุ้ยแฟดก็อยู่โอ้ holy shit holy shit ออกก่อนเลยออกก่อนเลยโอเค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 แต่เพื่อนเรามาเพียบเลยว่ะเพื่อนเรามาเพียบเลยว่ะรอ stun แป๊บหนึ่งเพื่อนอุ้ย อย่า หัวใจ ปีกข้างเข่าพิฆาตมารเออเป็นไงบ้างได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง เออ แต่รู้สึกว่าจะเสียเปรียบครับโจโอย <laughs> มา เฮ้ยเพื่อนกูลากตีนโตโร่มาหาแล้วฮายาถอยเออถอยได้อยู่โอเคโอเคโอเค นะครับต้องเราเป็นฟอร์เรนฟาร์มนะสู้สู้สู้ฟอร์เรนกูได้แค่นี้โอเค <laughs> ไปแล้วเพื่อนทิ้งฟอร์เรนตามยถากรรมเอาได้คิวละโอเคครับ ออกของซับรองเท้ากันซีซีเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมแต่จะเปลี่ยนเป็นรูนเวทนะนี่เกมนี้เราต้องตามหาแถบเอลสุด้วยโอ้โหลำบากลำบาก เจอแต่ตัวแบบเปิด map ตัวอมตะตัวกันซีซี นะครับ ปกติ combo นี้เนี่ยจะไม่แนะนำ ถ้าเจอนะถ้าเจอถ้าถ้าเจอตัวพวกนี้อย่าเล่นนะฮะอย่าเล่นนะ combo เนี้ยมันยากนะครับมันยาก เอลสุ วาง มันวางแถบแบบนี้เลยอะ โซโล่ยังไงอุ้ยแรงจังเอ้าเอ้าโอ้หายสิครับ อุ้ยทำไมแรงจังวะ <laughs> แรงเกินไปแรงแรงเกินกว่าที่ผมจะคาดคิดว่าเอาไว้ เอาไปอีกดอกเอาไปอีกดอกบาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิครับมันหล่อเพื่อนนี่คำพูดนี้คุ้นๆไหมท่านผู้ชม <laughs> คำพูดนี้คุ้นๆปะฮะโอเคครับวันนี้เราจะมาโอ้ย เรา เราจะมา รถ วี เอส แตงโมกันไม่ใช่กลับบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย ลูเมีย ลูเมียน่าจะยังไม่มี ulti นะฮะเมื่อกี้เขา ulti ไปแล้วรู้สึกว่าแล้วเขาก็โดนเราฆ่าไปใช่ไหม โอเค warp ได้อย่างสบายใจเมียอยู่นี่ฉีดเพื่อนฉีดฉีดฉีดอุ้ยเกือบได้แล้วเจ นะครับเพื่อนผมคนนี้ผมขออนุญาตเรียกเขาว่าเจนะฮะโอ้ยเยอะเจเจเยอะมากถอยก่อนเดี๋ยวฟิกแล้วกูโอ้ ปั๊บ ได้อยู่ก็ยังได้อยู่ได้แฟดได้แฟดฮะได้แฟดกระสุนกระสุนหลบหลบแบบ Neo The Matrix อยู่ในนี้มีไหมไม่น่ามีโอเค จำเป็นต้องออกล้างนะคลิปนี้โอ้ย โอเค คลิปนี้เกมนี้จำเป็นต้องออกล้างนะฮะ เจอทั้งลูเมียเจอทั้งโตโร่เยอะนะ ว่าแต่แถบอุ้ย นี่ไงล้างเลยเบยเบยเบยบายบายโอ้โหตายไปแล้วเอลสูตาย เอลสูตาย แต่ละเอ้า สุดจัดว่ะเพื่อนผมทำไมมันจะสุดยอดขนาดนี้ไปแล้วครับไปดักกันแล้วครับโอเค แฟดอยู่ตรงนี้นะครับแฟดอยู่ตรงนี้ครับปั่นไปแล้วครับ เอออุ้ยโทษที ulti ตอนมัน ulti พอดีแต่ก็ยังได้อยู่นะเหมือน fight จะดี ดีมากๆด้วยไม่ใช่ดีนี่มันจะโคตรจะดีโคตรจะดีได้มาสามเลยครับ สุดยอดมากครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะฮะ <laughs> ทำไมเสียงผมแปลกๆโอเคนะครับมันจะเป็นหวัดนะฮะฟอร์เรนลำอยู่ฟอร์เรนลำอยู่เราเดินโซนเราเดินโซนโซน ปิ้ว ได้อย่างเพื่อนได้แล้วโอเคสวย รับช่วยฟาร์มมาครับเกมนี้เอ้ยโชคดีมากเลยนะที่ โอ้ย โอ้บักผีปอบ กระสุนโอเคลูเบียตีไปแล้วระวังกระสุนระวังกระสุน เออ พูดถึงความเสี่ยงของ combo นี้นะนี่ดูตัวฝั่งเขานะครับดูครับ โอเค คือถ้าตัวฝั่งเขาเป็นตัวเปิด map เป็นตัวกันซีซีเยอะๆไม่ควรเล่นนะฮะ Veera Natalya เนี่ยแล้วก็ถ้าไม่เข้าขากับเพื่อนจริงๆนะฮะในคลิปก่อนผมก็บอกนะว่าถ้าไม่เข้าขากับเพื่อนอย่าเล่นนะฮะคนก็มาด่าผมเต็มเลยนะครับว่า combo พี่นี่มัน โอ๊ย เอาก่อนเดี๋ยวพูด มันใช้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมลองเอาไปโซโล่มาแล้วนะครับไม่ใช่นะฮะคืออันนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆนะฮะ combo นี้นะครับเพราะฉะนั้น ต้อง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 ทำใจต้องทำใจ ถ้าไปโซโล่นี่คือ เออแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะฮะต้องพูดแบบนี้เลยต้องพูดแบบนี้เลย เอลซูมันวางแถบไว้เพียบเลยอ่ะเพี้ยน โอ้โหล้างให้ ตายแล้วนาตยาผมตาย เฮ้ยเดี๋ยว ฮายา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 เบเบเพิ่งจะ เกินไป <laughs> เกินไป ไปแล้วโอ้ย ติดโดนนกอีก คิดไก่แล้วท่านผู้ชมเหลือเราคนเดียวโอเคฮะ โอ้อันนี้ก็ยิงจังเลยเออ เนี่ยเราเล่นยากเราเล่นยากโทษโทษนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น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 สิสติเอาไว้ตั้งจกตั้งสติเอาไว้เพราะเราได้เรียนล่างไปแล้ว ฮายายังไม่เกิดนี่หว่าท่านผู้ชมรถมาโอ้โหมันเอาบนแน่ ผมต้องอยู่ ไม่ได้ ผมตายก็ได้ขอแค่ป้อมไม่แตกโอเค อย่างน้อย skill เราเราใส่ rune เวทมา skill เราก็แรงในระดับหนึ่งเราเว้ยเฮ้ยอ่าโอเคฮายามาแล้วฮะท่านผู้ชม หลบ ulti เออฮายาเข้าไปฉีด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  ยังไง จริงๆเล่นต่อได้นะมีเลือดครึ่งหลอดมีเลือดครึ่งหลอดนะครับ creep อย่างนั้นเหรอพลังแห่งการเคลียร์ creep <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมคำถามที่ว่า late game ที่จะเล่นยังไงนะฮะ มันจะกลายเป็นตัวสอง mage ที่กันบ้านโคตรเก่งเว้ยท่านผู้ชม <laughs> เราจะทำให้ฝั่งตรงข้ามขึ้นบ้านไม่ได้เว้ยอันนี้ในความคิดนะอันนี้ในความคิดนะครับถ้าสมมุติว่า late game ไปเขาแข่งแล้ว เราเอาเขาไม่ลง <laughs> เราจะทำให้เขาขึ้นบ้านไม่ได้แล้วเราจะหาช็อตพลิกเฮ้ย นี่มันเป็นแผนที่ดีมากๆเลย ระวังระวังระวัง โตโร่โตโร่ โตโร่วันเดอร์ เอา โตโร่แหลมที่สุดอะตอนเนี้ย แหลมที่สุดก็ลองเอาตัวที่แหลมที่สุดดูละกันละกันละกัน โอ้นะโตโร่นั่นน่ะนั่นโตโร่นั่นนั่นนั่น <laughs> เฮ้ย มันโอ้ยคอยซีตายแล้ว ไม่ไหวแล้วเคลียร์คลิปก่อนฮะชุดนี้เรากลับบ้านชุดนี้เรากลับบ้าน ลางสังหรณ์ไม่ดีเลยว่ะเฮ้ย Hayate ทำไมไม่ไม่มาเคลียร์ creep วะเฮ้ย ไม่เอาเงินเหรอ กลับนะ Hayate บ๊ายบายโอเคเอาต่อไปออกเอจิสมานะครับผม นั่นไงกูว่าแล้ว เย้อ่ะเอาปั่นอะไรครับปั่นอะไรครับ <laughs> ปั่นอะไรเออ <laughs> แสดงว่าพุ่งมาแล้วกด ulti รัวๆแน่เลยโดน stun แล้วเข้าไปแล้วแบบ stun เสร็จ ulti เพิ่งมานะครับอันนี้ผมเป็นบ่อยนะฮะ <laughs> จริงๆนะถ้าเรากด ulti รัวๆตอนเราก่อนเราโดน stun อะแล้วเราโดน stun ก่อนนะครับพอพอ stun เสร็จ ulti มันอ่า skill มันจะออกนะฮะเพื่อนระวัง stun ให้แล้วโอ้โหยังถึกอะโตโร่อะโคตรถึกโคตรถึกวัวถึกวัวตายควายล้มนะครับนี่ว่านายก็เป็นตัวปวดเราตัวหนึ่งยังไงยังไงเออเอาดิเอาดิกันบ้านกันบ้านล้างอ่ะล้างอ่ะเออเอาดิเอาดิเอาดิมาดิกันบ้านกันบ้านพลังกันบ้านพลังการกันบ้านที่สุดยอด <laughs> กลางไม่แตกครับโอ้โหโถมมาขนาดนี้แต่เอ้ามันไปบนเราว่ะเราต้องเล่นล่างมาละต้องเล่นละใส่เลยนะตามตามหน่อยนี่ต้องเล่นรู้ขากันแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับบอกเลยว่าได้โตโร่โตลึงโอ้เอาโตโร่ไม่ลงเอ้ยเอสุโอ้ยตกกระสุนเอ้ยไม่ไม่เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงเราวะเดี๋ยวเฮ้ยมันตายไปแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันหันเดี๋ยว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 กลับไปช่วยดีปะเนี่ยโอเคพอเล่นเก็บ dark แล้วฮะพอเล่นเก็บ dark แล้วงั้นผมไม่กลับแล้วกันไปช่วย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 หัวใจพิฆาตมารเออเธอไม่ใช่มารแต่เธอเป็นเทพ Wonder Woman เอ๋ยต้องบุกตะลุยบุกตะลุยลุยฝ่าเดอะแฟตเอาหัวใจไปกินอุ้ยแหมทำมาโดนตันอยู่ต่อหน้านะเนี่ยเจอ combo ยากให้ดูดูดูอุ้ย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 อันนี้ยากจริงคิดคิดคิดมันจะโอ้โอ้โอ้เจ้าหู stun แปดสิบแปดรอบตายครับ <laughs> ตัวแรกไปแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งแต้มของเรานะครับตอนนี้ฟอร์เรนอุ้ยอุ้ยฟอร์เรนเราเห็นนะฟอร์เรนนายดอกวืดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> โอเคก็ถือว่าฟอร์เรนเรายังรวยอยู่ฮะเงิน เจ็ดพัน ไปละยังเกมนำอยู่ครับยังเกมนำอยู่ครับตอนนี้แต่ว่า late game ไปฝั่งศัตรูจะเป็นสองตัวถึกนะครับแล้วก็เปิด map รัวๆจนเราดักไม่ได้อุ้ยทำไมเจ๊ยิงแบบนั้นล่ะเจ๊อือเจ๊ผม <laughs> เจ๊ผมยิงวืดซะงั้นไม่เป็นไรเอาใหม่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 มาครับมาครับกดดันครับกดดันเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรอุ้ยใส่สุดล้างไม่ถึงด้วยเวนเอ้ยออกได้ปะน่ะออกได้อยู่ flicker มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนเล่นเพื่อนเราอยู่มาเล่นเพื่อนเราอยู่เล่นเพื่อนเราอยู่โอ้ย flick ด้วยโอ้ยมันก็ flick อือหือเรียกได้ว่า flick ใส่ flick flick ใส่ flick เริ่มเอาตัวโล่ไม่ลงละเริ่มละเริ่มละเริ่มละ <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า late game มันจะเป็นยังไง combo นี้ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนด้วยนะ ยังไม่เคยทำจริงๆนะครับ เฮ้ยโอเค มาดูกันว่าถ้าเราเอาโตโร่ไปลงเราจะทำยังไงวะทำไงดีวะเฮ้ย ต้องลุมสกรรม ลุมสกรรมมันแล้ว มันไปหาเพื่อนเราแล้ว โตโร โตโร เปิดโตโร่เลยนะเปิดแทงเปิดแทงแบบไม่ตายไอเวนเลย <laughs> กูตายเพียนเอ้า ไปถอยถอยเร็ว เอาไปแล้วนะครับนาตยาผมบาย โอ้ โอเคต้องวิ่งยาวแล้วฮะต้องสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยมี <laughs> มีกองกำลังกำลังตามเรามา ไอ้เจ้าสวนนะเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า เจ้าละเจ้าเจ้า ไอ้เดี๋ยวมันจะอ้าว หิวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เฮ้ย คุณหิวอะไรขนาดนั้น เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวให้กลับเดี๋ยวให้กลับโอเค เดี๋ยวบ้านแหกนะครับวิ่งเอาก็ได้ เสียวอิลูเมียตีลงหัวนั่นไงเออเพื่อนผมถามว่าห้อยพระอะไรคะนะครับ <laughs> ผมจะตอบว่า หลวงพ่อจู วูเอ่อยังไม่พอ what the fuck <laughs> เน่ ผมห้อยหลวงพ่อ ผมห้อยหลวงพ่อตู่ what the fuck นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยแนะนำให้ท่านไปหามาใส่บัตรนาวรับรองเย็นกายสบายเท้านะครับโอเคลุยกันต่อฮะ <laughs> เอาโตโร่ไม่ลงแล้วเอาโตโร่ไม่ลงแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โตโร่โอ้โหอย่างแน่นอย่างแน่นอย่างแน่นเลย หลบปั๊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 บ โอเค หลบก่อน ถ้าเอามันไม่ลงเราก็คอย ถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยู่ห่างๆอย่าง <laughs> เดี๋ยว ต้องอยู่ห่างๆสิเพื่อน เราอยากเข้าไปคุกวงใน โอ้โหโอเคล้างกันแล้วนะ โอ้จะไล่สุดเลยเหรอ ปึ๊บ เออ เอาเด้เอาเด้ <laughs> โอ้วันเดอร์ เอ้ยเอาจริงวันเดอร์มันเออวันเดอร์เขาก็ไล่ได้คนเดียวนะ นะครับแฟดจะตายแฟดจะตายตายซะมึงแฟด โอ้โห sense ดีซะด้วยพ่อหนุ่มคนนี้ ulti สินะ ulti ulti โอเค เอาแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเริ่มพลิกกลับมาแล้วโอ้ยเกิดอย่างนั้นเหรอโอ้โหของจะตันกันแล้วอะ นี่ขนาดผมเป็น support ของของยังจะตันแล้ว <laughs> คนอื่นของตันหมดแล้วโอเค ลุยฝั่งตรงข้ามก็เริ่มจะตันแล้วฮะมา late game ให้ดูเลย นี่ยากจริงว่ะเอ้าโตโร่ครึ่งหลอดฆ่าได้ปะเนี่ย ไม่ได้ด้วยเขาได้มังกรไปแล้ว ไม่มี buff มังกรด้วย สุดจัด เอาไงดีมาอีกแล้วอีนี่ แม่นาง โตโร่อยู่ตรงนี้มันเอ้ยมีแท็บมีแท็บมีแท็บไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยยากตรงมีแท็บนี่แหละเอลสูมันเห็นเราอ่ะเราดักไม่ได้ combo นี้มันจะเก่งตอนเราดักนะครับเราดักก่อน แต่ถ้าเอลสูมันวางแท็บไว้เราก็ดักไม่ได้ใช่ปะ มีไหมในนี้ไม่มีนะ โอเคน่าจะอยู่กลางหมดนะเย้ย เอ้ยไม่มีโอ้โหมึงหลอกกูได้โอ้โหเนียนมาก เนียนมากครับโตโร่ โตโร่ไหนโอ้โหโคตรเนียน เมื่อกี้ โอเคอ้าวตายสองอยู่เออได้วะอ้าวได้วะอ้าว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 เอาแล้วเอาแล้ว ปอเลนเพิ่งมา Airi เพิ่งมา <laughs> ไปไหนมาเพื่อนไปไหนมา <laughs> shutdown เลยเจ๊ผมเจ๊ผมโดน shutdown ไปแล้ว คลิปคลิปฆ่าให้ได้นะไม่ได้งอนไม่ได้งอนจริงไม่ได้งอน <laughs> บอกนะว่าฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้จริงด้วยแม่ง Airi กู <laughs> โอ้โหผู้ช็อตเมื่อกี้นี่โตโร่เขาแบบเขาเนียนมากเลยฮะ เขาแบบแอบเนียนเลยแอบแอบเนียนในพุ่ม ผมปล่อย skill ไปแล้วมันไม่โดนน่ะนะครับถ้าโดนมันจะมีเสียงนะฮะรู้อยู่เล่น Veera บ่อย เมื่อกี้สงสัยเขายืนอยู่ตรงไหนสักที่ของพุ่มตรงนี้ แต่ผมปล่อย skill ไม่โดนนะผมเลยคิดว่าไม่ไม่มี เออที่ไหนได้แม่งมายืนอยู่ต่อหน้ากูเลย <laughs> เขาน่าจะเพิ่งวิ่งมาเขาน่าจะยืนหลบอยู่ไกลแล้วเพิ่งวิ่งมาโอ้โหโอเค มาพร้อมรวมกลุ่มรวมกลุ่ม รวมกลุ่มจะรวมกลุ่มไม่ได้จะบอกว่า ulti พร้อม เอาเอาก็เอางั้นอ่ะเอออย่าให้มันปั่นได้ไอ้แฟดเนี่ยแฟดปลานะแฟดปลานะฝั่งตรงข้ามนะ เออแฟดปลาฝั่งกูฟอร์เรนป่าตายไปแล้วเอาปลาต่อปลาตายครับปลาต่อปลาตายครับตอนนี้ ยังไงฉีด หัวใจ ไม่ใช่หัวใจมันคือค้างคาวพิฆาต มันคือ อันนี้หัวใจของแท้เออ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 ซีไปเฝ้าเง็กเซียนห้องเต้ซะเถอะ สตันให้หนึ่งทีรับป้อมให้เอาอองดอกอ่าเอาเอาอีอี toxic เลยกูนี่ <laughs> อุ้ยนานจัดอุ้ยเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมจบเกมฮะท่านผู้ชมเออ เนี่ย late game late game ถ้า tank ถ้า fighter ฝั่งตรงข้ามเกิดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เกมนี้ถือว่าลำบากเลยนะเพราะว่าเจอตัวเปิด map ทั้งนั้นเลย comp นี้ไม่ควรหยิบอ่าไม่ไม่ใช่ comp นี้ต้องบอกว่าสองตัวนี้ไม่ควรหยิบ ไม่ควรหยิบเมื่อเจอฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเปิด map นะครับเป็นตัวกันซีซีเป็นตัวเปิด map เป็นตัวหนาเยอะๆไม่ควรหยิบนะฮะโอเค Natalya เอ็มผมได้ที่สองนะฮะแล้วอีกสามคนในทีมมันทำอะไรกัน มันทำอะไรกันวะเนี่ย ทำไมสกอร์มันอยู่ที่แบบเท่าๆกันเลยโอ้โห Hayate ฟอร์เรน Airi นะครับ เฮ้ยแต่เขาก็เล่นดี แต่รู้สึกว่าผมกับ Natalya เดินเกมกันสองคนเลย ไม่รู้สินะนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ combo นี้สำหรับหลายคนที่มีข้อกังขาถามว่าพี่ late game มันจะยืนได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคลิปนี้ผมก็ผมก็มาลุ้นเอาเหมือนกันนะฮะว่าจะใช่หรือเปล่าจริงๆมันก็ได้นะถ้าเราเล่นเข้าขากับเพื่อนดีๆนะฮะเพราะว่าถ้า late game ฝั่งตรงข้ามจะโถมขึ้นบ้านใช่ปะเราก็กันบ้านเก่งอ่ะเออ Natalya กับ Veera ท่านผู้ชมคิดดูปล่อย skill คนละ skill สอง skill นี่ creep หายทั้ง wave แล้วนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น creep ตัวใหญ่เออตัวใหญ่ตัวเล็กนี่หายหมดเลยนะเออเพราะฉะนั้นถ้าเจอสถานการณ์ late game นะฮะก็เล่นเอาประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะต่อจากคลิปนี้เป็นคลิป spoil หนังนะครับคลิปนี้จะลงเป็นคลิปเกมนะครับ spoil หนังผมเสร็จแล้วนะฮะแต่ผมจะปล่อยพรุ่งนี้นะครับแต่เกมจะปล่อยวันนี้นะฮะโอเค <laughs> ที่หายไปสองวันไม่ได้หายไปไหนนะฮะผมไปเอ่อเรียกว่านั่งตัด spoil หนังมาโอเคเจอกันคลิปหน้า spoil หนังแน่นอน spoil หนังแน่นอนไม่ผิดคำพูดแล้วตอนนี้เจอกัน